เวลา สี่ ปีผ่านไปเร็วนะครับคดีเสือดำเดินทางมา สี่ ปีแล้วนะครับวันพรุ่งนี้ครับนัดสุดท้ายศาลฎีกานัดอ่านคำพิพากษานะครับว่าสุดท้ายแล้วคดีนี้ที่ต่อสู้กันมา สี่ ปีจะจบอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับ พาคุณผู้ชมไปย้อนดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพื่อไล่เลียง สี่ ปีที่ผ่านไปครับกรณีที่นายวิเชียรชินวงศ์อดีตหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกครับนำกำลังเข้าไปจับกุมนายเปรมชัยกนสูตรประธานบริหารและกรรมการบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนครับพร้อมกับพวกรวมสี่คน ขณะที่เข้าไปล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรตะวันตก โดยได้ยึดของกลางครับมีซากเสือดำไก่ฟ้าหลังเทาเก้งอาวุธปืนรวมทั้งเครื่องกระสุนจำนวนมาก ในช่วงวันที่สี่ถึงหกกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ ทีนี้หลังจากนั้นก็ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายเรื่อยมาคดีนี้ครับศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาลงโทษจำเลยที่หนึ่งคือนายเปรมชัย จำคุกสิบหกเดือน ไม่รอลงอาญาจากห้าข้อหาครับ ข้อหาร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตพิพากษาจำคุกหกเดือน ข้อหาล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุกแปดเดือน ข้อหาร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นซึ่งซากสัตว์ป่าอันได้มาโดยกระทำความผิดกฎหมายจำคุกสองเดือน ส่วนจำเลยที่สองครับนายยงโดดเครือถูกลงโทษจำคุกสิบสามเดือนจำเลยที่สามนางนาทีเรมแสนจำคุกสี่เดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญามีกำหนดสองปี จำเลยที่สี่นายธานีทุมมาศรวมโทษจำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือนและให้จำเลยที่หนึ่งคือนายเปรมชัยกนสูตรกับจำเลยที่สี่คือนายธานีทุมมาศร่วมกันชำระค่าเสียหายสองล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์หกหนึ่งเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นายเปรมชัยและนายยงได้ยื่นหลักทรัพย์คนละ สี่แสน บาทครับส่วนนายธานียื่นหลักทรัพย์ ห้าแสน บาทเพื่อประกันตัวสู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์ หลังจากนั้นครับสิบสองธันวาคมหกสองศาลจังหวัดทองผาภูมิอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดโดยพิพากษาเพิ่มโทษนายเปรมชัยกนสูตรจำเลยที่หนึ่งจำคุกสองปีสิบสี่เดือน นายยงโดดเครือเพิ่มโทษเป็นจำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือน นางณทีเรียมแสนเพิ่มโทษจำคุกหนึ่งปีแปดเดือนปรับเป็นเงิน สี่หมื่น บาทแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปี ส่วนนายธานีทุมมาศ เพิ่มโทษเป็นจำคุกสองปียี่สิบเอ็ดเดือนพร้อมให้จำเลยทั้งสี่คนร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายให้แก่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจำนวนรวมสองล้านบาทตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น นอกจากนี้แล้วนะครับศาลยังมีคำสั่งให้เพิ่มหลักทรัพย์ ประกันตัวจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองและจำเลยที่สี่อีกคนละ สองแสน บาท นี่คือคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ด ขณะที่เวลาผ่านไปสี่ปี คดีนี้นะครับ ตั้งแต่เกิดเหตุเรื่อยมาได้รับความสนใจจากคนไทยจำนวนมากครับติดตามข่าวนี้เพราะจำเลยที่หนึ่งคือเป็นบุคคลที่มีหน้ามีตาในสังคมเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศและทั่วโลก ตอนนี้กำลังจับตาครับว่าท้ายที่สุดแล้วในวันพรุ่งนี้คดีที่ต่อสู้กันมายาวนานกว่าสามปีสี่ปีเนี่ยนะครับศาลจังหวัดทองผาภูมิกาญจนบุรี นัดอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าครับ
ถ้าจะดูจากลาดเลาศาลชั้นต้นนะครับที่พิพากษามาศาลอุทธรณ์พิพากษาหนักกว่าศาลชั้นต้นคราวนี้จะมาดูศาลฎีกาแล้วครับ
ครับ
ว่าศาลฎีกาจะพิพากษาไปในทิศทางไหน
อืม
จะหนักเท่าเดิมกับศาลอุทธรณ์ไหมหรือจะเบาลงหรือจะเพิ่มเติมมากขึ้นพรุ่งนี้ติดตามนะครับ